บทที่เก้าสิบเอ็ด เกทับ จางเหยียนกวาดสายตามองไปในค่ายฉินโจวนอกจากฉินเสว่หมิงผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยการแพทย์แห่งฉินโจว ส่วนคนที่มีอายุอีกสามคนนั้นเขาไม่รู้จักใครเลย จงเฟยอยู่คุณรู้ว่าสามคนนั้นคือใครไหมจางเหยียนถามด้วยความแปลกใจ ใบหน้าสวยงามที่เต็มไปด้วยความหยิ่งโสจงเฟยอยู่อยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นความเคร่งขรึม น้ำเสียงของเธอก็จริงจังขึ้นมาทันทีคนแก่คนนั้นที่กระเป๋าเสื้อแนบปากกาหมึกซึมคนนั้นคืออยู่หมิงว่าง คนแก่ที่ใส่แว่นตากรอบทองคนนั้นคือเจียงฉางยิง คนแก่ที่ถือหนังสืออยู่ชื่อโหเสเหวิน อยู่หมิงว่างเจียงฉางยิงโหเสเหวินพวกเขาเป็นใครกันทำไมฉันถึงได้เคยได้ยินชื่อพวกคนเหล่านี้เลยจางเหยียนรู้สึกงุนงงผู้เชี่ยวชาญที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงของฉินโจวเขาก็คุ้นหูทั้งหมดแต่สามคนนี้กลับไม่เคยได้ยินชื่อแม้แต่คนเดียว จงเฟยอยู่สีหน้าเคร่งขรึมพร้อมพูดว่าคุณไม่ได้เคยได้ยินชื่อพวกเขาแน่นอน เพราะว่าสิบปีก่อนพวกเขาก็กลับไปทำงานเบื้องหลังแล้ว จางเหยียนถามด้วยความไม่เข้าใจทำไมถึงกลับไปทำงานเบื้องหลังหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับการรักษาเหรอ จงเฟยอยู่มองเขาด้วยความไม่แยแส ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับการรักษาจริงๆคุณคิดว่าวันนี้พวกเขาจะได้มาเป็นตัวแทนของฉินโจวเหรอ สาเหตุที่พวกเขาไปทำงานเบื้องหลัง ก็เพราะว่าพวกเขาได้รับรางวัลเกียรติยศตลอดชีวิตของสมาคมการแพทย์ประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะทำการบ่มเพาะคนที่มีความสามารถให้กับวงการแพทย์ฉินโจว รางวัลเกียรติยศตลอดชีวิตของสมาคมการแพทย์ประเทศจีนจางเหยียนอุทานด้วยความตกใจนั่นคือรางวัลสูงสุดของวงการแพทย์ของฉินโจวเชียวนะ ไม่นานจางเหยียนก็ฝืนยิ้มขึ้นมาพอได้ยินคุณพูดแบบนี้กองทัพระดับนักเรียนพวกนั้นของฉินโจวเทียบอะไรไม่ได้เลย จางเหยียนมองไปที่หลินหยุนทันทีแอบยิ้มเยาะอยู่ในใจฉินโจวเอาระดับอาจารย์ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดของสมาคมการแพทย์ประเทศจีนหลินหยุนฉันจะรอดูสิว่าแกจะรับรองว่าตัวเองจะชนะได้ยังไง เท่าที่จางเหยียนมองหลินหยุนจะต้องแพ้อย่างไม่เป็นที่น่าสงสัยแน่นอน แม้แต่จงเฟยอยู่ก็มองหลินหยุนด้วยสายตาเยาะเย้ยเมื่อต้องเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดของสมาคมการแพทย์ประเทศจีนหลินหยุนจะชนะได้อย่างไร เพียงแต่ว่าจงเฟยอยู่ยังคงรู้สึกไม่เข้าใจเท่าใดนัก งานแลกเปลี่ยนระดับนี้ปกติฉินโจวมักจะนำคนที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าใดออกงาน ครั้งนี้กลับเปลี่ยนจากระดับนักเรียนเป็นระดับอาจารย์ที่ปรึกษาต่างก็เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญระดับต้นกันเลย การทำเช่นนี้ทำให้เป้าหมายของการจัดงานแลกเปลี่ยนผิดไปจากเดิมฉินโจวอยากจะแสดงอำนาจต่อมณฑลหลิงหนานทั้งสิบแปดเมืองหรือ แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่การเดาของจงเฟยอยู่เท่านั้น เธอเองก็ไม่รู้ว่าสมาคมการแพทย์ของฉินโจวพวกนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ ฉินเสว่หมิงผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยการแพทย์แห่งฉินโจวผายมือให้กับซูชิงเหยียนพร้อมพูดเสียงดังว่าท่านผู้อำนวยการซูพวกคุณเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ซูชิงเหยียนมองฉินเสว่หมิงที่ตอนนี้กำลังใจจดใจจ่อรอในใจเกลียดจนเข้ากระดูกดำท่านโม่เซินจงซูมาถึงหรือยังถ้าต้องรอต่อไป มีแต่จะทำให้ไอ้แก่ฉินเสว่หมิงนั่นหัวเราะเยาะพวกเราเอานะ โม่หัวถิงขมวดคิ้วจนถึงเวลานี้แล้วเซินจงซูทำไมถึงยังไม่ถึงเสียที ผมจะโทรหาเขาเองศาสตราจารย์โม่ควักมือถือออกมาเพื่อนโทรหาเซินจงซูทันที ครู่เดียวปลายสายกับรับสายจากนั้นสีหน้าของศาสตราจารย์โม่ก็ผิดไปจากปกติทันที หลังจากวางสายศาสตราจารย์โม่ก็สูดหายใจเข้าลึก แล้วพูดขึ้นว่าเซินจงซูเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางบริเวณศีรษะได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเราต้องหาคนมาแทนเขาแล้วล่ะ อะไรนะทำไมอยู่ดีๆถึงได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเวลาแบบนี้ซูชิงเหยียนพูดขึ้นเสียงดัง เกิดอุบัติเหตุในเวลาแบบนี้ยากนักที่จะไม่ทำให้ผู้อื่นเกิดความสงสัยขึ้น จงเฟยอยู่ยิ้มเยาะอุบัติเหตุเฮ้อ ฉันว่าเขาคงได้ยินว่าฉินโจส่งลีซูกับเหยียนโลตันมา ถึงได้ตกใจจนไม่กล้ามาละมั้ง เพื่อนคนอื่นๆต่างก็เริ่มพากันถกเถียงกันขึ้นพวกเขาต่างก็คิดว่าเซินจงซูกลัวลีซูกับเหยียนโลตันถึงได้ถอยทัพกลับกระทันหันแบบนี้ เพราะในเมื่อปีที่แล้วหลิงหนานจัดงานการแข่งขันความชำนาญในการรักษาระดับเยาวชนขึ้นเซินจงซูแพ้เหยียนโลตันอย่างย่อยยับจนหน้าแตกไปตามๆกัน คาดว่าตอนนี้คงยังรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ศาสตราจารย์โม่ถอนหายใจยาวแล้วพูดขึ้นว่าช่างเถอะหาคนมาแทนเซินจงซูแล้วกัน ซูชิงเหยียนเองก็ถอนหายใจลึกคงต้องเป็นแบบนั้นเหมยฉางหลินคุณมาแทนเซินจงซูแล้วกัน ชายหนุ่มที่ผมทรงแสกกลางคนนั้นตอบรับอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ครับ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลีซูกับเหยียนโลตันแม้แต่เซินจงซูก็กลัวจนถอนตัวออกไปก่อนก็อย่าพูดถึงนักเรียนอื่นๆเลย ใครอยู่ดีๆจะอยากไปหาเรื่องให้ตัวเอง แต่ว่าเมื่อถูกผู้อำนวยการซูเรียกชื่อชื่อเหมยฉางหลินก็ทำได้แค่บ่นในใจถึงความซวยของตัวเองก็เท่านั้น ซูชิงเหยียนตะโกนไปพูดกับฉินเสว่หมิงว่าผู้อำนวยการฉินพวกเราพร้อมแล้วครับ ฉินเสว่หมิงพูดขึ้นว่าถ้างั้นก็เริ่มกันเลยกำจัดพวกนายได้พวกเราก็รอไปที่เมืองชิ่งโจวกัน ข่มเหงรังแกกันเกินไปแล้วศาสตราจารย์โม่โมโหจนตัวสั่นท่าทีคนของฉินโจวจะจองหองเกินไปแล้ว ศาสตราจารย์โม่มองไปที่จงเฟยอยู่และจางเหยียนรวมถึงเหมยฉางหลินพร้อมพูดเสียงดังว่าพวกเธอสามคนตั้งใจทำให้ดีอย่าให้คนของฉินโจวมาดูถูกเรา พวกจางเหยียนต่างก็พากันคิดหนักอยู่ในใจชื่อเสียงของหลี่ซูและเหยียนโลตันต่างก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปพวกเขาไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้เลยเพียงแต่หวังว่าจะไปไม่แพ้จนเสียหน้าเกินไปก็เท่านั้น พอได้ยินประโยคเมื่อครู่ของศาสตราจารย์โม่ต่างก็พากันตอบเสียงแผ่วครับ กติกาการแข่งขันระดับนักเรียนคือกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายส่งนักเรียนมาหนึ่งคน เพื่อตอบคำถามตามหัวข้อที่กำหนด แน่นอนว่าหัวข้อเหล่านี้นั้นไม่ใช่เนื้อหาที่มาจากหนังสือทั้งหมดมีหลายคำถามที่ดัดแปลงมาจากเคสจริงของผู้ป่วยสิ่งที่ทดสอบคือความรู้พื้นฐานและความสามารถในการรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยกระทันหัน เพราะไม่ว่าอย่างไรนักเรียนเหล่านี้ต่างก็ต้องออกไปใช้วิชาการแพทย์ของตนเองเพื่อช่วยผู้คนถ้าหากทำได้แค่อ่านหนังสือถ้าเช่นนั้นก็ไม่สามารถเป็นแพทย์ที่ผ่านมาตรฐานได้ สนามแรกจงเฟยอยู่กับเหยียนโลตัน ในบรรดานักเรียนของหลินโจวจงเฟยอยู่คือผู้ที่มีความสามารถเก่งที่สุดฉินโจวแน่นอนว่าต้องเป็นเหยียนโลตัน การแข่งขันสนามนี้ก็คือการต่อสู้ระหว่างนักเรียนที่เก่งที่สุดของทั้งสองฝั่ง จางเหยียนและเหมยฉางหลินก็แอบเป็นห่วงจงเฟยอยู่ถึงแม้ว่าจงเฟยอยู่ถือว่าเป็นอัจฉริยะแถวหน้าของมหาวิทยาลัยการแพทย์หลินโจวแต่ฝั่งตรงข้ามคือผู้ที่เป็นยิ่งกว่าอัจฉริยะกว่าเขาซึ่งก็คือเหยียนโลตันความสามารถมากกว่าจงเฟยอยู่หลายเท่า จางเหยียนกับเพื่อนและศาสตราจารย์โม่พร้อมกับคนอื่นๆพวกเขาไม่ได้หวังว่าจงเฟยอยู่จะต้องชนะแต่ขอเพียงอย่าแพ้จนน่าเกลียดเกินไปก็พอ แต่ว่า ผลที่ได้กลับทำให้พวกเขาผิดหวังมาก หัวข้อในครั้งนี้ยากกว่างานแลกเปลี่ยนครั้งที่ผ่านๆมาตามระดับความสามารถของจงเฟยอยู่ในจำนวนสิบข้อนั้นก็สามารถตอบถูกเพียงสองข้อเท่านั้น ถ้าหากว่าข้อละสิบคะแนนจงเฟยอยู่ก็ได้เพียงยี่สิบคะแนนจากการแข่งขันครั้งนี้ ความสามารถของเหยียนโลตันมีมากกว่าจงเฟยอยู่อย่างเห็นได้ชัดในจำนวนสิบข้อนั้นสามารถตอบได้ถูกถึงเจ็ดข้อทีเดียวซึ่งออกนำจงเฟยอยู่ไปหลายโยชน์ พอได้ยินหัวข้อเหล่านั้นพวกจางเหยียนต่างก็พากันบ่น นี่นี่มันยากเกินไปแล้วจงเฟยอยู่ยังตอบได้แค่สองข้อถ้าเปลี่ยนเป็นฉันขึ้นไปแข่งแค่ข้อเดียวก็ตอบไม่ได้ แม้แต่โจชิงเหอก็ขมวดคิ้วพร้อมบ่นว่าท่านผู้อำนวยการสู่หัวข้อครั้งนี้ใครเป็นคนออกหรือข้อเหล่านี้แม้แต่ผมเองก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถตอบถูกมากกว่าครึ่งให้นักเรียนเหล่านี้ตอบมันยากเกินไปหรือเปล่า ซูชิงเหอตอบด้วยความจนปัญญาหัวข้อเหล่านี้คือหัวข้อที่ทั้งสองฝ่ายพากันปรึกษากันก่อนแล้วล่วงหน้าสำหรับพวกเราถือว่ายากสำหรับนักเรียนของฉินโจวก็ถือว่ายาก เฮ้อแต่ว่าพอมาแข่งขันกันแบบนี้ความแตกต่างก็ออกมาชัดเจนแล้วหัวข้อเดียวกัน สภาพแวดล้อมที่มีความยุติธรรมมากแม้แต่จงเฟยอยู่ก็ตอบถูกเพียงสองข้อแต่เหยียนโลตันกลับตอบได้ถึงเจ็ดข้อ นักเรียนหลินโจวของเราเมื่อเทียบกับนักเรียนของฉินโจวเทียบกันไม่ติดเลย สีหน้าของโม่หัวถิงดูไม่ได้เลยหัวข้อคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนได้ยี่สิบคะแนน เสียหน้าจริงๆดูไอ้แก่ฉินเสวิงนั่นสิมันดูท่าทางกระดิกระดาดีใจขนาดนั้นน่าโมโหจริงๆเลย บทที่เก้าสิบสองเสียหน้ามาก เมื่อจงเฟยอยู่ได้ยินได้สิ่งที่ศาสตราจารย์โม่กล่าวใบหน้าก็แดงขึ้นมาเล็กน้อยคนที่ปกติมีความภาคภูมิใจในตัวเองอย่างเธอก็ทำได้แค่ก้มหัวที่สูงส่งนั้นของตัวเองยอมรับ ขอโทษค่ะศาสตราจารย์โม่หนูทำให้ทุกคนผิดหวัง ซูชิงเหยียนเข้าใจจงเฟยอยู่เพราะว่าหัวข้อที่ออกครั้งนี้เขาเองก็มีส่วนร่วมเขารู้ดีว่าหัวข้อในครั้งนี้ยากขนาดไหน จงเฟยอยู่ไม่ต้องเศร้าหรอก เป็นเพราะหัวข้อในครั้งนี้ยากเกินไป แต่ก็หวังว่าเธอจะจดจำประสบการณ์ในครั้งนี้กลับไปก็ตั้งใจเรียนให้มากขึ้น จงเฟยอยู่มองซูชิงเหยียนด้วยความรู้สึกของคุณพร้อมพูดว่าขอบพระคุณผู้อำนวยการซูมากค่ะกลับไปหนูจะตั้งใจเรียนให้มากกว่าเดิมแน่นอน ฝั่งตรงข้ามฉินเสว่หมิงตะโกนถามเสียงดัง สนามที่สองเริ่มได้หรือยังครับ ซูชิงเหยียนตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาได้ จางเหยียน นายไป ครับ จางเหยียนไปแข่งด้วยความฝืนใจครั้งนี้เขามีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องเผชิญหน้ากับหลี่ซู เป็นเช่นนั้นจริงๆฝั่งฉินโจส่งหลี่ซูมา กติกาเหมือนสนามแรกหัวข้อใหม่สิบหัวข้อใครตอบถูกเยอะกว่าชนะ ความยากของหัวข้อในสนามที่สองเหมือนรอบแรกตามความอัจฉริยะของหลี่ซูก็สามารถตอบได้เพียงแค่ห้าข้อเท่านั้น แต่จางเหยียนตอบได้เพียงแค่ข้อเดียว พอถึงสนามที่สามเมยชางหลินเข้าๆก็ไม่ได้คะแนนแม้แต่คะแนนเดียวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฝั่งฉินโจหัวเราะเยาะในเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความดูถูกถึงแม้ว่าทีมพวกเขาจะมีไม่ถึงสิบคนแต่ก็สามารถเอาชนะหลินโจที่มีคนเกือบร้อยคนได้อย่างขาดรอย เสียหน้าจริงๆศาสตราจารย์โม่แทบจะอยากมุดหัวให้เหมือนนกกระจอกเทศผลงานเช่นนี้น่าอับอายมากจนไม่อยากเผชิญจริงๆซูชิงเหยียนเหมือนว่าจะทำใจไว้ก่อนหน้านี้แล้วเมื่อเทียบกับสีหน้าศาสตราจารย์โม่เขาถือว่าดีกว่าเล็กน้อยอาจารย์โม่ไม่ต้องเศร้าไป การแข่งขันระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษาถึงจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า ถ้าหากว่าเราสามารถกลับมาเอาชนะในรอบของอาจารย์ที่ปรึกษาได้ก็ไม่ถือว่าเสียหน้าเท่าไหร่นัก ศาสตราจารย์โม่มองไปยังหลินหยุนที่สองมือกอดอกแน่นสีหน้าไม่สนใจอะไรจึงพูดด้วยความไม่สบอารมณ์ว่ากลัวว่ารอบอาจารย์ที่ปรึกษาจะยิ่งเสียหน้ากว่าเดิม ซูชิงเหยียนเข้าใจความหมายของประโยคที่ศาสตราจารย์โม่พูดเขาเหลือบมองไปที่หลินหยุนพบว่าหลินหยุนเหมือนคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่เหมือนคนที่กำลังจะเข้าแข่งขันเลยสักนิด ซูชิงเหยียนเองก็ขมวดคิ้วขึ้นแอบถอนหายใจอยู่ในใจเกรงว่าครั้งนี้ผู้อำนวยการโจจะคาดการผิดแล้วล่ะ ฉินเสว่หมิงก็ลุกยืนขึ้นมาอีกพร้อมพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกเยอะสามารถแข่งระดับอาจารย์ที่ปรึกษาได้เลย ซูชิงเหยียนตอบด้วยความเย็นชาพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าความสามารถอาจจะไม่เท่าฝั่งฉินโจแต่ซูชิงเหยียนรู้สึกว่าจะแพ้อะไรก็แพ้ได้แต่จะแพ้ขบวนทัพไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มกันเลยซูชิงเหยียนก็ยิ่งตรงไปตรงมามากกว่าเดิมเหมือนว่าเขากำลังรอให้ซูชิงเหยียนพูดคำนี้ออกมา ได้ ซูชิงเหยียนเองก็ตอบรับด้วยความไม่ลังเล กติกาของการแข่งขันระดับอาจารย์ที่ปรึกษาไม่เหมือนระดับนักเรียนอย่างชัดเจน การแข่งขันระดับนักเรียนส่วนใหญ่นั้นจะเกี่ยวข้องกับความรู้พื้นฐานแต่ระดับอาจารย์ที่ปรึกษาล้วนถูกเลือกมาจากแพทย์ระดับแนวหน้าของพื้นที่นั้นๆการแข่งขันระหว่างแพทย์ระดับแนวหน้าแน่นอนว่าจะต้องมีเป็นการทดสอบเทคนิคของแต่ละคน เพราะฉะนั้นการแข่งขันระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษาสิ่งที่แข่งก็คือการรักษาผู้ป่วยจริงๆฝั่งหลินโจก็ได้ทำการนัดผู้ป่วยจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งทำการแบ่งหมายเลขให้กับผู้ป่วยแต่ละคนจากนั้นในวันนี้ให้ระดับอาจารย์ที่ปรึกษาทุกคนจับฉลากเพื่อเลือกผู้ป่วยทำการรักษา ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมการในการแข่งขันระดับอาจารย์ที่ปรึกษาในครั้งนี้ได้ทำการเชิญผู้เชี่ยวชาญอาวุโสที่เป็นผู้มีคุณธรรมและเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนของมณฑลมาเพื่อรับรองว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝั่งชินโจอยู่หมิงว่างเจียงฉางยิงโหเสเหวินผู้อาวุโสสามคนนั่งเป็นแถวเดียวกันสีหน้าไร้ความรู้สึกรอการแข่งขันอยู่ตรงนั้น ซูชิงเหยียนมองไปที่ศาสตราจารย์โม่ พร้อมกล่าวว่าท่านโม่เชิญครับ เชิญครับโม่หัวถิงผายมือทำท่าทางเชิญ จากนั้นทั้งสองคนก็เดินไปยังที่นั่งของตัวเองไม่ได้สนใจหลินหยุนเลยแม้แต่น้อย โจชิงเหอโมโหสบถด้วยความเย็นชาด้วยความไม่พอใจในการกระทำของซูชิงเหยียนและโม่หัวถิงไม่ว่าอย่างไรตอนนี้หลินหยุนก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของพวกเขา ต่อให้พวกเขารู้สึกไม่โอเคการให้เกียรติที่ควรมีก็ต้องมีกันบ้างแต่ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนกลับทำตัวออกห่างหลินหยุนอย่างชัดเจน มันมากเกินไปจริงๆ จางเหยียนและนักเรียนคนอื่นๆเมื่อได้เห็นภาพนั้นต่างก็พากันหัวเราะเยาะหลินหยุนอย่างหนัก ถ้าฉันเป็นหลินหยุนฉันหาที่มุดหัวลงไปแล้วใครจะยังมีหน้ายืนอยู่ตรงนี้ต่อมีเพื่อนนักเรียนพูดเย้ยขึ้น ก็คนอื่นเรื่องแบบนี้เขาก็ทำไปได้ ความน่าอับอายแบบนี้สำหรับเขามันไม่ถือว่าเป็นเรื่องอะไรเลย ฮ่าฮ่าไอ้คนไม่ได้เรื่องคนนี้นี่มันน่าหนาจริงๆเลย เหมือนว่านักเรียนเหล่านี้จะลืมไปแล้วว่าเมื่อครู่ตัวเองถูกลีซูและเหยียนโลตันเอาชนะจนไม่เหลือชิ้นดีอะไรเสียหน้าไปขนาดไหนตอนนี้กลับพากันเยาะเย้ยถากถางหลินหยุน หลินหยุนไม่ได้สนใจพวกเขา เขาเดินไปยังที่นั่งพร้อมนั่งลงอย่างไม่มีความรู้สึกใดๆเพื่อรอการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้น จงเฟยอยู่ดูหลอนหยุนที่นั่งอยู่ที่นั่งอย่างไม่มีความรู้สึกใดๆเธอยิ้มเยาะอยู่ในใจหลินหยุนฉันแปลกใจจริงๆเลยว่านายเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนกันแน่ ที่นั่งฝ่ายกรรมการกำท่านหนึ่งยืนขึ้นกล่าวว่าผมขอประกาศว่าการแข่งขันเริ่มต้นนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งสองฝั่งส่งตัวแทนมาฝั่งละหนึ่งคนพร้อมจับฉลากร่วมกันเพื่อเลือกคนไข้ ฝั่งชินโจอยู่หมิงว่างเดินไปที่นั่งฝ่ายกรรมการ ฝั่งหลินโจโม่หัวถิงมองไปที่ซูชิงเหยียนแล้วพูดว่าผู้อำนวยการซูคุณไปเถอะ ได้ซูชิงเหยียนพยักหน้าพร้อมเดินไปที่นั่งฝ่ายกรรมการทั้งสองคนมองข้ามหลินหยุนไปอีกครั้ง หลินหยุนสีหน้าไร้ความรู้สึกใดๆแถมยังไม่พูดอะไรเลยเอาแต่นั่งรออยู่ตรงนั้น ผู้ป่วยทั้งสามคนก็ถูกเลือกขึ้นมาอย่างรวดเร็วซูชิงเหยียนและอยู่หมิงว่างต่างก็พากันเดินไปกลับไปยังที่นั่งของตนเอง ไม่นานผู้ป่วยคนแรกก็ถูกพยาบาลของโรงพยาบาลสังกัดนำตัวขึ้นมา เขาคือผู้ชายวัยกลางคนอายุสามสิบกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว เมื่อเห็นว่าที่ตรงนั้นมีคนเป็นร้อยอยู่ ชายวัยกลางคนคนดังกล่าวก็ตกใจขาอ่อนจนแทบจะล้มลงมา คุณพยาบาล ช่วงนี้ผมแค่รู้สึกว่าตัวเองร้อนในเฉยๆไม่ใช่ว่าผมเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาใช่ไหม ชายวัยกลางคนถามพยาบาลด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะร้องไห้อยู่รอมร่อ คุณผู้ชายอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะวันนี้พอดีว่าเป็นการแข่งขันการรักษาพยาบาลของผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่จัดขึ้นปีละครั้งคุณโชคดีมากเลยค่ะที่เราได้จับฉลากเลือกคุณมา เป็นแบบนี้เองหรือ ผมนึกว่าตัวเองเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาแล้วซะอีก ชายวัยกลางคนรู้สึกโล่งขึ้นมา พยาบาลสาวนำชายวัยกลางคนไปนั่งข้างหน้าพวกซูชิงเหยียนพร้อมกำชับว่าอีกสักครู่ผู้เชี่ยวชาญทุกคนถามอะไรคุณคุณก็ตอบตามความจริงถ้าหากว่าไม่ถามคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรเข้าใจไหมคะ ชายวัยกลางคนพยักหน้าอย่างเชื่อฟังเข้าใจครับ ผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลมักจะเชื่อฟังเสมอพยาบาลก็จับจุดตรงนี้ได้ทำให้ชายวัยกลางคนคนนี้พยายามให้ความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญให้มากที่สุดคนทั้งสามของฝั่งฉินโจมองมาที่พวกโม่หัวถิงสามคน เมื่อเห็นหลินหยุนที่นั่งอยู่ด้านหลังพวกหยูหมิงว่างก็พากันชะงัก จากนั้นก็ทำท่าทางหัวเราะด้วยความดูถูกหลินโจไม่มีคนแล้วเหรอ ให้เด็กมาเข้าแข่งขันของระดับอาจารย์ที่ปรึกษา โม่หัวถิงและซูชิงเหยียนเข้าใจดีว่าพวกเขากำลังหัวเราะอะไรแต่ว่าพวกเขาทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่จ้องเขม็งไปที่โจชิงเหอที่นั่งอยู่ด้านล่างเวที ฝ่ายกรรมการกำท่านหนึ่งประกาศเสียงดังว่าเริ่มการวินิจฉัยโรคได้ กติกาวินิจฉัยโรคนั้นไม่สามารถใช้อุปกรณ์ใดๆและก็ไม่สามารถให้ผู้ป่วยบรรยายอาการป่วยของตัวเองได้อาศัยเพียงความสามารถของแพทย์เท่านั้นหรือไม่ก็ใช้การจับชีพจรแบบแพทย์แผนจีนเพื่อทำการวินิจฉัยโรคจากนั้นก็บอกแนวทางในการรักษา ฝั่งของฉินโจอยู่หมิงว่างมอบไปที่โม่หัวถิงพร้อมกล่าวว่าคุณฉินพวกคุณก่อนเลย โม่หัวถิงตอบว่ามาไกลกว่าเป็นแขกพวกคุณก่อนดีกว่า อยู่หมิงว่างยิ้มจางๆพร้อมตอบอย่างไม่เกรงใจได้ จากนั้นพวกอยู่หมิงว่างพากันค่อยๆลุกขึ้นมาเพื่อเดินไปหาผู้ป่วยทั้งจับชีพจรทั้งสังเกตอาการเพื่อเริ่มการวินิจฉัยโรค